ตัวบาลาว่าลามานัดนะใช่ คิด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 สมานัดชื่อนะ อันนี้เสียหมีล้างเองเลยครับผม พี่ชายครับพี่ชาย มาหางานทำ พอได้ตอนครับผม ลวกอีกแล้ว ไม่ห้อยตู้เสียอันไม่ลอยเลย ห้อยตู้ เออ ไอ้ซอรถไอ้ก็ตัวซอจีเลยห้อยจีเลย อันไม่ไม่ลอยสามสิบบาท เอาก็รถเอาก็รถดิ ตัวมจีมาขี้เฮ้ย ตัวมจีมาขี้เฮ้ย แกห้อยเลยลูกพี่ มันนี่เฮ้ยก็ตัวมันมันน้อยเยอะต้นน้อย ครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่ชายจะลากไปเองครับ ไงสวัสดีครับ <laughs> อ่ะ เสียมีลากไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป เอาสับปะรดให้สีดอโจโจ้ครับ สองคนครับเสียหมีครับผม เสียหมีกำลังลากไปครับผมวันนี้พี่ชายทำงานครับ <laughs> เหาะแล้วกี่เหาะแล้ว
ว่าใครอ่ะมีอ่ะว่ามีบ่จ้ากับตัว
<laughs> อ่า ไปครับกับพี่ชายเรา <laughs> ว่าพี่ชายเราแต่ก่อนก็เลี้ยงช้างเก่งเหมือนกันนะครับผม แต่ตอนนี้เสียหลักเพราะเหล้าครับผมกินเหล้าเยอะ เลยไปไม่เป็น ถ้าเลิกเหล้าก็เลี้ยงได้อยู่ครับผม อันนี้ก็มืออาชีพเหมือนกันนะครับผม แต่ก่อนเขาก็เลี้ยงป๊อกเด้ง ป๊อกพลอยทองแดงเหมือนกันนะครับผมดูแลเหมือนกัน ไอ้วงไปก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับผมช้าง ช้างของตาแต่ก่อนตัวเมีย พ่อเออแม่ของอุเทนเขาก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับเชียร์หมีเราครับ ก่อน เลี้ยงดีเหมือนกันนะครับผม แต่แกกินเหล้าเยอะ เดี๋ยวนี้ติดเหล้าครับพี่ผม บอกให้ไปเลิกมันไม่ยอมเลิกสักที <coughs> ไปแล้วครับผม โอ้ลูกเพ่ <laughs> ตามพี่ชายไปครับผมเดินไปเรื่อยครับผมโอ้ครับต้นไม้นู้นเลยครับผม อันนี้ให้เสียหมีเรา พี่ชายพี่ชายครับ เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งวันไหนจะซื้อให้พี่ชายเลี้ยงสักตัวหนึ่งครับผมงานยาวๆเลยแล้วก็จับไปบวชเหล้าให้หมดเลย บวชทุกอย่างถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง ซื้อให้เลี้ยงเราต้องบวชเหล้าบวชอะไรทุกอย่างห้ามกินเหล้าต่อ ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวครับ มีแค่ตัวเดียวต้อง จริงๆมีสองครับของน้าของวงตระกูลตัวหนึ่งอันนี้ของแม่ผม ตัวหนึ่งครับผม มีสองเชือกอยู่ตอนนี้ แต่มีควานหมดแล้วพี่ชายเลี้ยงไม่ได้ครับ เขามีควานประจำเขาอยู่แล้ว <coughs> มีเองเลี้ยงช้างตัวไหนบ้าง เลี้ยงช้างกี่เชือกแล้ว
ไม่รู้จำไม่ได้
อ้าว
ตัวเดียวมั้ง
ตัวไหนบอกเด้งเหรอ
สองสามตัวแล้ว
สองสามตัวแล้วเขาเลี้ยง เลือนแรงครับจำอะไรไม่ค่อยได้ หนักหนักหนัก ดูครับโจโจ้เราครับผมเห็นไหมครับ เล็กๆดู แต่วันนี้ผมก็ไปเก็บ ทำความสะอาดก่อนพรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพครับไป ไปทำงานนะครับผม ไปสู้งานต่ออยู่กทมนะครับผม เดี๋ยวนะคือฮ่าฮ่าฮ่าหน่อย วันนี้แม่ก็ไปใส่บาตรนะครับเลยมากับพี่ชายครับสองคนครับ มาคนเดียวก็ไม่กล้าเข้าไปเก็บขี้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเราไม่ชินกับเขานะครับ ถ้ามาสองคนเรา อย่างน้อยก็มีพี่ชายอยู่ช่วยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรมานะครับ เราเลยมาสองเลือกมาสองตลอดครับไม่มาคนเดียวครับ คนเดียวอันตรายครับผม เพราะว่าเขาเป็นช้างตัวผู้เขาไม่เหมือนไม่เหมือนช้างตัวเมีย ช้างตัวเมียนี่จะ ถ้าจำควานได้หมดจำได้ตลอดเลยนะครับผมคนเคยเลี้ยงมันก็ได้ตลอด บางตัวก็ไม่ค่อยจำนะครับ บางตัวช้างตัวผู้ก็จำตลอดเหมือนกันแต่ก็เราก็ไม่ประมาทนะครับผมเพราะว่าเป็นช้างตัวผู้ก็เหมือนผู้ชายครับผู้ชายจะนักเลงนิดหนึ่งนะครับผม ทุกอย่างจะเหมือนผู้ชายเลยครับช้างตัวผู้ <coughs> ใจถึงพึ่งได้นะครับช้างตัวผู้ครับผม ถามว่านิสัยเขาดีไหมโจโจ้นิสัยเขาก็ดีนะครับผม นิสัยเขาดีครับแต่เราก็ไม่ประมาทครับถือว่าผมไม่ประมาทอะไรเลยครับประมาทไม่ได้ประมาทแล้วอันตรายครับผม เพราะว่าชีวิตคนเราเนาะเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวครับ ครั้งที่สองก็ไม่รู้ไปเกิดอยู่ไหนหรือไม่ได้เกิดเลยก็ไม่รู้นะครับผมเราต้องป้องกันชีวิตเราตลอดไว้ครับผม ป้องกันไว้ตลอดครับ <coughs> ฉะนั้นไม่ได้ครับผม แซงมาได้ให้ไหม เอามาลงมาตรงนี้แหละ แซงริมๆลง นะครับ นี่พี่ชายผมนะครับผม เดี๋ยวมีเงินถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะซื้อช้างเลี้ยงจะให้ไปบวชเหล้าให้หมดเลย ช้างงายาวให้เลี้ยง จะต้องบวชเหล้าถ้าเลี้ยง วันนี้แหละ น่าจะได้วันนี้แหละวันที่หนึ่ง <laughs> ซื้อไปทั้งสี่ห้าใบ เดี๋ยวเทวดาก็เห็นใจแล้วก็ให้ซื้อกิน ซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ เออลาดลืมให้บินคอคลอง นะครับ เอาไปโยนไว้นี่หน่อยลูกพี่
อืม
ลาดลืมเลยนะ ลาลัดละ มุดคอลืมตัว นี่ลาคุณนัดกี่ลาปลอยคิว เออลาเลย อ่าให้พี่ชายโยนให้กินครับผม
กิน
มันก็กิน เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับผม เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าทำความสะอาดนะครับผม พี่น้อยวะ
บ่
ฮะ ว่าเดิมลงไหมเอ้ยมีอะไรหมดเลย อืม ทำความสะอาดให้สีโดโจ้นะครับผม เออ ครับแล้ว เออเนาะ อย่าแกะไว้หมอ
ปอเดี๋ยวได้วันไหน
ฮะ
ในปอกกล้องเดี๋ยวได้นะ
เออ
เออถ่ายเด้ออีกละ
จะมีกี่แล้วบ่
เออ มันต่างกันแล้วบ่
เพื่อวางได้กี่จังกี่ เพื่อวางช่วยกันกี่
มันต่างไอ้ละบ่
ป่านแล้ว กัดน้องจูน้องแกะกันหรอวะ
แน่นอน
กัดน้องจูน้องแกะกันให้กันหรอวะไม่ได้วะเราไปแล้ว
ได้จะบอกคือว่าไว้นะ คือแต่รู้น่าจะบอก
ฮะ
คือคือยอมชมไอ้จานแล้วก็คือรถเนี่ยแล้วก็ยอมชมแล้วก็กี่วัดกี่ไอ้เอ้ยกันมาจ้ากันง่ะ
สูมองหน่อยเอง
แล้วเต้าจะบี้อะไรสมไอ้อยู่แบบนี้
บิโว้
บี้ไอ้มาจ่าตัว
ลาเต้นอ่ะ
พอแล้วมาตั้งเกียร์เนี่ย
ลาเล่มแม่นี่นี่คอเล่มแม่น้อง ลาเล่มตุ๊
ก็ไอ้นี่เออนี่
คอดอกจำโปะ ยาย
เออโว้ยอันนั้นไหนกับบดอไอ้จ่าเนี่ยนะโอ้ฮะ
เราเป็นกั้ว
เน่เน่โย จ้าแน่ ทุกคอมากลางไอ้ไม่ต้องคอเนี่ยเออเดี๋ยวไอ้ตอยจ้ามันลานี่ รอยจีน่วงแล้วนะ ระวัง เองคือว่างานว่าการนะ ไอ้จ่าเปรี้ยจะบ้าไหนเอ๊ะ ลำเลยลำไหลเอ้ย เจาะตัดบนเจาะมวยเอ้ยขึ้นเอ้ยขึ้น ฮ่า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  ฮ่าเจ้าฮะ เจ้าฮะเจ้าฮะ ไปทางแม่ไหม
ตัวกระตัวมากเออ
เอ๊ะกันเตะหันเนาะ อ่า จะไอ้หอกคิวไอ้บอไอ้เนาะ
จ่องหมดแล้วเนี่ย
จองนะจำจอง เนี่ยอีน้องไหนก็ดึงหมอ
จ่องเขาไหม
ตัวไอ้กลางวะทั้งตัวคนงาตัว เอากี่ดอกไอ้จ้าที่ แน่ดอยจ้าได้ เรานึกคือว่ายักษ์เนี่ยนะดอยต้อยจ้า
มันเป็นยังไงหรอกมัน
ดึงบ่
มันยังไงล่ะ
กลางไหน
อย่าไปเรียกอย่าไป
เด้ทุกความปวดวะ ตัวอาจารย์ยี่สี่ตัวตัวอาจารย์ ไปว่าหน่อยนะ แต่หามจะดุมเลย
โอเคครับผม เราจบเพียง ทำคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ ถ้าผมน่าจะไม่ได้ทำแล้วครับผมพรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานนะครับผม นั่นคลิปนี้นะคลิปสุดท้ายแล้วของปีนี้นะครับ ปีหน้าเดี๋ยวผมมาทำให้ใหม่นะครับผม สวัสดีครับ